สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันก่อนจะไปครับผลงานเมื่อวานหน่อยเมื่อวานใน YouTube นะครับให้ที่อาร์เซนอลแล้วก็ได้นะครับให้ที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ได้นะครับให้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอิ่มๆมาเลยนะครับใน YouTube เมื่อวานส่วนในกลุ่ม วี พี ครับ วี พี นะครับตัวเต็งให้พี่อาร์เซนอลนะครับลูกควบนะก็อิ่มๆครับชนะมา สี่ศูนย์ แล้วก็ตัวชอบนะครับอีกตัวหนึ่งที่แถมให้ก็คือลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก็อิ่มๆมาเหมือนกันครับหากใครนะครับอยากได้บอล วี พี แบบนี้แอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับคู่แรกเนี่ยไปอยู่ในศึกดัตช์คัพนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะ พี เอส วี ครับเปิดบ้านรับเยือนของเดนฮาร์กเมื่อแต่เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าราคาตอนนี้ พี เอส วี ต่อสองลูกควบนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยเจ้าบ้าน พี เอส วี นะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเก็บชัยชนะมาหกเกมติดต่อกันทุกรายการนะครับบ่งบอกชัดเจนว่าเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยเยี่ยมนะครับขณะที่ทีมเยือนเดนฮาร์กก็เป็นทีมที่ผลงานดีเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นทีมจากลีกรองนะครับซึ่งคุณภาพกลุ่มกำลังความแข็งแกร่งนั้นน่ะเทียบกับทาง พี เอส วี ไม่ได้นะครับเลยเปิดไม้เจ้าบ้านต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะฟอร์มของ พี เอส วี น่ะเหนือกว่าทุกๆด้านนะครับเกมรุกก็มีคุณภาพมากกว่าแมตช์นี้นะครับดูทรงพวกเขาน่าไล่ต้อนเอาชนะได้อย่างสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกมาลุ้นเม็ดสามกับ พี เอส วี ดีกว่าครับ คู่ที่สองครับยังอยู่ในศึกดัตช์คัพนะครับเดอะกราฟซับนะครับเปิดบ้านรับเยือนของอาแจกคู่นี้เตะเวลาตีสามราคาตอนนี้อาแจกทีมเยือนนะครับต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งเหมือนกันความน่าจะเป็นนะครับคู่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าระดับมันห่างกันขนาดไหนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมจากศึกจูปิแลลีกนะครับซึ่งอยู่กลางตารางนะซึ่งเป็นลีกรองของประเทศนะครับพวกเขาเนี่ยต้องต้อนรับการเยือนของอาแจกยอดทีมจากลีกสูงสุดของประเทศนะครับที่เหนือกว่าในทุกๆด้านเลทโปรกไม้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งยังไงก็ต้องไปต่อครับเพราะอาแจกนั้นแข็งแกร่งมากๆนะครับระดับบอลมันห่างชั้นกันเกินไปเกมนี้อยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับคู่ที่สองไปที่อาแจกนะ คู่สุดท้ายครับไปอยู่บอลโกปาเดลเรนะครับของสเปนนะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับเยือนของบาร์เซโลนาคู่ที่เตะเวลาตีสามนะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดต่อครึ่งนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยบาร์เซโลนาเริ่มแกว่งนะครับเมื่อแพ้สองแมตช์รวดยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับแถมเป็นการเสียท่าเกมเยือนทั้งหมดล่าสุดไปแพ้กับทีมรองบอลอย่างอามาเรียซ้ำยังต้องเสียเลวันดอฟสกี้กองหน้าเบอร์หนึ่งไปอีกนะครับถึงแม้ห้าทริปก่อนหน้านี้พวกเขาเก็บชัยได้หมดนะครับแต่ทว่าปัจจุบันไม่สู้ดีนะครับผลงานและขุมกำลังมองแล้วสถานการณ์น่าเป็นห่วงครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเนี่ยภาพรวมแจ่มนะครับหกเกมหลังสุดเก็บชนะไปถึงห้ากดลงกันไปยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับและไม่เสียท่าในถิ่นติดต่อกันมาหกนัดแล้วนะครับจึงเป็นจังหวะที่ดีนะครับช่วงนี้สำหรับเรอัลมาดริดนะที่จะกำราบอริตลอดกาลนะครับพร้อมผ่านเข้ารอบต่อไปนอกจากนั้นสามทริปหลังนะครับที่บาร์เซโลนามาเยือนเรอัลมาดริดที่สนามแห่งนี้นะครับก็แพ้ไปหมดนะครับดังนั้นวันนี้นะครับโมเมนตัมน่าจะมาที่ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นที่ราคาครึ่งหนึ่งไปที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับจบแล้วนะครับสามคู่ได้เรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งคู่แรกนะครับไปที่ พี เอส วี ครับคู่ที่สองไปที่อาแจกครับคู่สุดท้ายไปที่เรอัลมาดริดครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ